ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ วันนี้ก็มาฮอดคอกที่น้องโอเล่เสียงไว้ตัวนึง
ครับผม
ที่ทำตัวประกวดคือแม่ไหนก่อนแม่นี่
แม่ก็คือเป็นลูกแก้วฟ้า
แม่ลูกแก้วฟ้าได้รางวัลอะไรนะตัวนี้
ครับ ก็ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้รางวัลพี่ฟันน้ำนมอยู่ครับ
อ๋อยังไม่ได้รางวัลปลาน้ำนมอยู่
ครับ ก็จะ
ส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดปีนี้แหละครับ
แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่เหลือกับพี่สมัยมากครับที่โอ้วันนี้ที่มาพาบอลเลาะสามคอกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูไปลูกแก้วฟ้า
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะค
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวย เอาหัวออกมาลังเลยไหมตัวนี้
ได้ครับอันนี้มา
โอ้ลูกแก้วฟ้า โอ้สวยมากเลยตัวนี้ ไปลูกไป ปลาน้ำนมอยู่เลยเนี่ย
ฟันน้ำนมครับ22 เดือน24 เดือน
เอางานสุรินทร์เนี่ยไปกับเขานี่
2 ขวบ ยังมันไกลมันไกล <laughs> ยังไม่พร้อมพี่ยังไม่พร้อม
ตัวเมียเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยว
ตัวเมีย
ไปเอาตลับเมตรก่อน
ยืนอย่างนี้
อ่ะ
ลูกตัวไหนอะไรยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องโอถ่าย ลูกแก้วฟ้า ไอตัวนี้นะครับมาแล้ว
ครับ
เคยเดินสนามไหมน้องไอตัวนี้เนี่ย
ยังครับยังครับยังไม่ได้เข้าสนามเลย <laughs> แม่อยู่อุทัยครับ
แล้วแม่เขาอยู่ไหนแม่เขาเนี่ย แม่อยู่ไทยเลย
ครับอยู่ทับทัน
อยู่เท่าเป็นควายใครแม่เขา
ครับ แม่ของเอ็
อ๋อของ
มทับทันครับ
เอ็มทับทันของเซียเอ็มเนาะ
ครับ ครับ ซื้อมาตั้งแต่10
โอ้
เดือนครับตัวนี้
ตัวนี้10 เดือน
ครับซื้อมาแต่เล็กเลย
แล้วเป็นน้องสาวของตัวนี้หรือว่า
น้องสาว
ไอตัวอยู่คอกไหม
ครับตัวที่อยู่ข้อของผม
ลูกสตางค์กันเนาะ
ลูกสตางค์ครับน้องตัวนั้นเลยครับ
โอ้ย ความสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยฟันน้ำนมนี่
เดิน
เดี๋ยวขอวัดหน่อยนะ โอ้ยอะไรอ่ะย่ออยู่เนี่ย
มา
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว
ตกใจละ
โอ้ยเกือบ150แล้วหรือ50แล้วนะครับ
148 49ประมาณนี้พี่
ก็เกือบ 150แล้วแหละดู
อืม
ครับ
คร่าวๆนะครับ แต่ว่าใหญ่มาก ปลาน้ำนม
ฟันน้ำนม2 ปีครับ2 ปี
สนามแรกจะไปไหนนี่หนองบัวลำพูไปไหมนี่
ไปหนองบัวไปกำแพงแสนวันที่9ครับ
อุดรไปไหม ไปกับไปแสวที่9
ครับ
โอ
ไปเดิน้เล่นนะคะ
ครับไปเที่ยวพาไปเที่ยวครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ธรรมดาครับ150ฟันน้ำนมหลังดีดีขวัญดีแก้วฟ้านี่
<laughs>
จะออกเครือออกดำใหญ่หมดนะครับลูกนี่ ปล่อยไหมเปิดราคาไหมตัวนี้
ยังครับพี่ยัง
ขอเดินเล่นก่อนใช่ไหม
ขอให้เดินสนามก่อน
ว่าพี่เหลือแกจ้องอยู่ไง ถามแทนพี่เหลือสิพี่เหลือแกอยากได้เลยดิ
<laughs> เออ
<laughs>
สวยนะ
ครบ
สวยงาม
สวยงาม
เดี๋ยวส่องดูนมก่อนนะคะ
จะเพียวๆหน่อย
ฉีดยาขายมั้ง
<laughs>
นมก็สีเต้าสวยงามครับ
นมก็ยังสาวๆอยู่
นมสาวเลยเนี่ย ขายดี
ครับ
สันดี
น่า
สีดี
สีดีมาก
เต็มนะคะ
ควายสาว2 ปี150ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา มากอยู่
<laughs>
ป้าแต้มเนาะอัตลักษณ์
ครับ
ดูตาครับดูตาครับนี่ สายพญาหงส์ ครับ อัตลักษณ์นี่ ถ้าเป็นควายตัวผู้ก็พอๆกับไอ้อะไรนะของสยามของ
ของสยามของ
น้อง
เจตี
เจตี
<laughs>
นี่สายเดียวกันนี่
ครับ พญาหงส์
ของ ใจของแสวงฟาร์ม
ครับ
โอ้อยากได้เด้เนาะ งานประกวดก็ อุดรหนองบัวไปแน่นอนเนาะ
ไปครับไปปีนี้
แล้ววันที่9นี้ก็จะไปกำแพงแสน
วันที่ 9ก็สนามแรกกำแพงแสนเปิดตัว
เปิดตัวนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของตัวอื่นนะครับนี่ ตัวนี้มาเต็มมาครบ
<laughs> ครับก็เริ่มสมบูรณ์ครับ เริ่มจะสมบูรณ์
ป่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้อง
โอ้
โอมากนะครับที่ให้เข้าเยี่ยมชมแล้วก็ โชว์ควายสวยๆนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรติดต่อนะครับควายที่คอกลูกคอกก็ขายเนาะ
ครับ ครับ
โทรมาขาย
พอมีแบ่งครับ
พอมีแบ่งนะครับ
ครับแต่ต้องมาชมตัวจริงกัน
เพราะว่าตอนนี้ก็พัฒนามา 4-5 ปีแล้วเนาะ
<laughs> ครับพี่ครับเลี้ยงมาชม
ก็สายพันธุ์ก็ชัดเจนนะครับเป็น
ครับ มีที่มาที่ไป
บอกไงคือเมื่อเราไม่กี่ตัวกัน
ครับ
เนาะ
ครับ
มีหลอดมีอย่างครบผสมเองพร้อม
ครับ ครับผม
ทุกตัว เนาะ
<laughs>
งามกับว่าราคาหนึ่งบ่งามกับอีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
มีให้เลือกนะครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อน้องโอ๋น้องโอเล่สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาที่ คอกชื่ออะไรนี่คอกนี้นี่
คอกโอเล่ครับยังไม่มีฟาร์มครับ
คอก คอกเสียโอเล่นะครับนี่ <laughs> เลี้ยงควายมานานแล้วยังพี่
ประมาณ 2-3 ปีครับ2
ฮะน้องโอเล่
ปี2 ปีกว่า
2 ปีแล้วตอนนี้มีควายอยู่กี่ตัว
มีอยู่3 ตัวครับ
เอามาโชว์หน่อยไปพี่เห็นแล้วสวยมากเลยตัวนึงมา สายเลยเดี๋ยวให้มาบอกกัน งามอีหลีครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง ไอ โอ้ตัวนี้อายุรุ่นเดียวกันไหมนี่
นะครับ
สองไอตัวนั้นน่ะ ฟันน้ำนมกันบ่
ไม่พี่ บอกตัวนั้นฟันคู่แรกได้แชมป์ฟันคู่แรกงานนครสวรรค์ปีนี้ครับที่ผ่านมา
อ๋อฟัน รุ่นทั่วไปนะ
ครับรุ่นระดับประเทศนะ
โอ้โห
ที่หนึ่งระดับประเทศนะครับพี่
เอามาเจอแล้วครับอันนี้
แชมป์
แชมป์งานนครสวรรค์ฟันคู่แรก
ฟันแท้ ฟันแท้1 ถึง 2คู่
ฟันแท้1 ถึง 2 คู่
คือ ก่อนประกวดก็คือฟันหลุดพอดี
โอ้ไม่งั้นรุ่นน้ำนมก็กินแล้ว
<laughs> ได้เลื่อนรุ่น
ฟันแท้1 ถึง 2อ๋อฟันน้ำนมนี่ดวงดาว ของพี่น้ำได้เนาะ
ครับ
1ถึง 2 1 ถึง
ตัวนี้รุ่นที่สองตัวนี้ได้
2 คู่ตัวนี้ได้
ครับ
3 4ที่พรทิพย์ของอาจารย์สุรินทร์อ๋อ
อาจารย์สุรินทร์แกนแชมป์ครับตัวนี้ได้
แต่นี่เข้าชิงแกนอยู่นี่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ชิงแกน
โอเค
โอ้ดูของข้อของ น้องโอเล่ครับตัวนี้ โอเล่นี่สายไหนตัวนี้นี่
สายอุทัยครับ
ลูกตัวไหน
ลูกไอ้สตังครับ
ลูกสตังสตังนี่เป็นลูกของเงินอุทัยนะครับถ้าใครตอนนี้สตังก็รีดน้ำเชื้ออยู่ศูนย์กำแพงแสน นะครับ โอ้ แม่เขาสายไหนนี่
สาย อุทัยเหมือนกันนะครับ
สายอุทัยเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่โอเล่150ไหม
อยู่กับ 150ครับ ประมาณ 150 ครับ
50พอดีเนาะ วัดได้ไหมนี่
ก็ได้ครับ
เอามือน้ำลองเกาคางกันดิตัวนี้
<laughs>
เป๊ะเลยครับ150ครับอายุ3 ปี
ยังไม่ถึงครับ
แล้วถึง
ครับ
ไปบึงล่วง
ครับวัน
ได้ข่าวว่าไปล่วงที่งานนครสวรรค์
ครับผม
ขนาดฟันโลกก็ไปปีนขึ้นได้แชมป์รุ่น1 ถึง 2 คู่นครสวรรค์เนาะ
ครับ
ไปถ้วยพระราชทานเนาะ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะต้องแกนเนาะถึงพระราชทานนะ
แกนครับ
โอ้เล็บครับอยู่เล็บ ต้นตลับสายเงินอุทัยเขาแหละ เนาะ
ใช่
สวยมากเลยเงินอุทัย หลานเงินอุทัยนะครับสตางค์นี่เป็นลูกเงินอุทัย
เล็บได้แต่งไหมคะก่อนเข้า
ไม่ได้แต่งเลยครับ <laughs> อยู่แถวบ้านผมไม่มีหมอ
อืม แถวนี้ไม่มีหมอมาแต่งใช่ไหมคะ
ครับไม่มี
เล็บธรรมชาติ
เล็บธรรมชาติอาบน้ำมากนะเล็บเปื่อยเนี่ย
ครับ
ตัวนี้คงอาบเช้าอาบเย็นนะครับใครมีก็จะลูบเช้าลูบเย็น ผสมยางน้องตัวนี้
ผสมแล้วครับ
ตัวไหนไป
ใส่ทองใบไปครับ
ใส่ทองใบ
ครับ
โอ้สงสัยนี่ถ้าลูกคลอดดี สายชลบุรีคงจะมา
ลูกยักษ์
<laughs> คงจะมาตามลูกทองใบอยู่นะ <laughs> โอ
ผ่าน้
นี่ก็ต้องฝากถึงเสี่ยโอนะครับตัวนี้ใส่ทองใบไว้นะครับ
ผ่านรอบหรือยังล่ะคะ
ผ่านแล้วครับผ่าน วันรอบแรกผ่านไปแล้วเหลือรอบสองเลยครับ
แสดงว่ารอหมอเคนอยู่
อืม
ครับ
รอหมอเคนใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวหมอเคนจะมาตัดสินให้ว่า
หมอเคนมาไกลถึงเพชรบูรณ์เลย
ติดไม่ติด โอ้แต่ว่าสวยจริงเลยนี่ ได้มา แม่ลูกหรือว่าได้มากันน้อง
ได้มาตัวเดียวครับมาแม่สาว
แม่สาวตัวเดียว
ครับ10 กว่าเดือน
10 กว่าเดือน
ครับ
ซื้อมาแพงไหมตัวนั้น
ซื้อมา120,000
ขาย150,000ไหมพี่จะซื้อเอาตัวนี้เลย <laughs> โอ้นี่คงก็เป็นเกือบล้านแล้วเป็นล้านแล้วครับตัวนี้ มีคนมาไล่ราคาหรือยัง
มีคนมาให้เหรอครับ
ให้เท่าไหร่แล้วเอา
ให้ล้านหนึ่งครับ
ให้ล้านหนึ่ง
โอ้โห
ขายไหม
ไม่ขายครับ
ยัง อือหือ
เอานะครับมีเงินล้านที่ไม่ใช่ว่าจะซื้อควายได้นะครับเนาะ เอารูปเงินล้านก่อนรูปก่อนรูปก่อนรูปก่อน ขอขนกลับบ้านทั้งเส้นได้ไหมนี่ ควายเงินล้านนี่ สวยครับตัวนี้สมบูรณ์แบบ
ขนเส้นละ5 บาทเหรอ <laughs>
ตัวนี้สมบูรณ์แบบนะครับ
หอมหน่อย
มีขนาด ฮะ
หอมหน่อย
หอมหน่อยนะไอ้เส้นแม่หาเหยียบหางมานิดนึงป่ะเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่โน่นนะตั้งแต่
โอเคขนาดนี้ก็ยังปิดบังความสวยเขาไม่ได้เลยดิ
น้อง น้องโอลองเอาเด็กปั้นมายืนเทียบหน่อยสิเป็นยังไง
ต้องออกมาแล้วมาเทียบอะไรดิ
มีแววไหม
ตอนนี้งานนครปฐมเป็นไหมน้องเนี่ย
ไปครับ
ไป เอาตัวนั้นมายืนเทียบกันนั่นเลย ให้
ท่านผู้ชมช่วยดู
ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าตัวไหน ระหว่างเด็กเสียโอกับเด็กเสียโอเล่ครับ สอนควายงาม
อืม
มาลงมา
เอา
มาทางไหน
อืมอืมอืม
เรียกเสียกันไม่ตื่นกันหรอมั้ง
ครับไม่ตื่น
อืม
อานนท์
เลี้ยงเสียกันไม่ตื่นกันนะครับนี่ ความจริงน้องสองคนที่ก็พูด
อ่า
ลาวได้แต่เป็นลาวหล่มสักนะกลัวฟังไม่รู้เรื่อง
ครับลาวลมครับลาวลม
เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องอีก
<laughs> อ่า
โอ้สวยสวยสวย
อืมดีนั่นแหละ
อันนี้ฟันน้ำนมอันนี้ฟันแท้1 2คู่นะครับ
อืมเดี๋ยวน้องโอลองหลบมุมหน่อยค่ะหลบมุมมาทางนี้
แล้วผมบัง
ตัวน้องโอนะคะบังตัวควาย
เดี๋ยว มันยังดีไม่ได้
พี่จะดูสองตัวเทียบกัน อืม
ตายแล้ว ใจจะขาด
ไข่เป็ดไข่ไก่เลยนะคะ
อายุใกล้ๆกันเนาะ
ครับห่างกัน10 เดือน2 ปีกับ2 ปี 10 เดือน
ผิวควายน้องโอดูเนียนด้วยนะ มีแววอยู่นะ
เหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> สวยทั้งสองตัว
พูดง่ายๆคือโคตรควายเมืองเพชรบูรณ์แหละของตัวนี้เนี่ย
โอ้ท้ายตัวนี้สูงกว่าอีกนะ
ตัวไหน
ท้ายของน้องโอเนี่ย
แก้วฟ้าจะได้เปรียบเรื่องโครงสร้างนิดๆสายเงินจุไทยเนี่ยเขาจะไม่ได้โดดเรื่องโครงสร้างแต่แก้วฟ้าเนี่ย
อืม
เขาจะโดดเรื่องโครงสร้างมา
แต่ก้นยังเล็กกว่าพี่อยู่เพราะว่าพี่เขาอายุได้อายุกว่า
คนยังไม่เต็ม
เพราะว่าคนละรุ่น
เอาเป็นกรรมการเลย
<laughs>
ตัดสินไม่ได้เสมอ
สวยสวยสวยต้องให้กรรมการของแท้เขาตัดสินนะคะ
ไปให้กำลังใจครับกำแพงแสนไปเที่ยว
สวยงามค่ะสวยงาม
<laughs> ไอ้แสนนะพี่
ค่ะ
แสนอุทัยเหรอ
แม
ยังมีตัว่
อยู่กับพี่หญิงบิ๊กคูครับ
สวยๆอีกนะคะ
แม่ตัวออกลูกมาตัวเล็กๆตัวผู้อ่ะ
อ๋อแกซื้อมาอีกที
บิ๊กอ่ะลูกบิ๊กอ่ะ ที่ออกตัวสุดท้ายเป็นน้องตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นพี่
อ๋อ แต่ว่าแกซื้อมาตอนนั้นมั้งแม่ลูก
ซื้อมาจากคอกไอยาคอกติดคอกยาครับยาที่อยู่ไทยครับ เขามีคอกเป็นฝูงครับตัวเผือก
นี่ ออร่าออกมากนะคะ
โอ้ไม่ธรรมดาคอกน้องโอเล่สวยมาก เดี๋ยวแม่ลูกมาก่อนลูกตัวไหนโอเล่
ลูกเงินครับ เงินอุทัยครับ
เออรู้แล้วเป็นตัวไทยเนี่ย
ตัวไหน
แม่
เงินอุทัยตัวเล็กนี่เหรอคะอ๋อ
ตัวนี้ครับ ครับ
จะได้ปั้นตัวผู้อีกแล้วเลย
<laughs> ถอย
ถ่ายพยาธิเรียงตัวน้อยดิ
ถ่ายแล้วครับพี่
ถ่ายแล้วเนาะ
เอาไปเที่ยวกอง
แม่ แม่สายไหนอะไรยังไงคะ
แม่ซื้อมาแต่พี่หญิงครับ
อืม ลูกเงินอุทัย
ครับ
ความสูงเท่าไหร่แม่104เท่าไหร่47 48
ไม่ถึงนะครับประมาณ42เนี่ยครับ
หรือเท่าไหร่ 42เหรอ
ครับ41 42
โอ้ดูใกล้ๆก่อน โอ้สวยมาก แต่ลูกกันอยู่ไทยแท้แหละดูสุดๆดูไหล่หน้าครับ
ครับ ลูกเงินครับ
เงินดูไทยดิสังเกตไหล่หน้าเนาะตัวนี้
ครับ
ไหล่หน้าเขาจะกว้างมากครับลูกเงินไทย ท้ายดี แม่คลอดลูกใหม่ของงุนหงิดอยู่เลย กี่เดือนแล้วลูกชายเขาเนี่ย
ประมาณเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่ง
ครับเดือนครึ่ง
แม่ก็อ่างใหญ่เนาะ
แม่ก็อ่างใหญ่แต่พี่หญิงไม่ต้องห่วงอ่างใหญ่ทุกตัว นี่ฟูฟาร์ม
อ้าวตัวผู้เหรอนึกว่าตัวเมียนะนี่ตัวนี้
ครับตัวผู้ครับ อันนี้ก็ตัวผู้
ม สายไหนคะเนี่ย
ตัวไหนครับ
นี่แหละค่ะ
ตัวนี้ เป็นซื้อมาแต่พี่หญิงนะครับ พี่หญิง
แม่เผือกของพี่หญิงมั้งตอนนั้นเนาะ
ครับที่ว่าออกน้องตัวเผือกเหมือนกันนะครับ ตัวผู้เหมือนกัน
ลูกตัวไหนคะเนี่ย
อายุเท่าไหร่น้องเนี่ยดูดิ
อ๋อ ประมาณ16 เดือนมั้งครับ
ปี4 เดือนเนาะ
ครับ
ลูกตัวไหนคะ พ่อเขา
โอ้
ลูกแสนมั้งเห็นโอ๋บอกอยู่ตัวนี้
ต้องโอ้โหเป็นคนไปซื้อมา
ของควายโอ๋ เอาเจ้าของควายมาอะไรจะขโมยกลับได้ดิ กี่เดือนได้16 เดือน
ครับ16 เดือน
ดูนะครับ ดูควายนี่ครับควาย16 เดือนเขายังเป็นอย่างนี้อยู่แต่บางตัวนี่เขาจนคาลีออกก็ยัง10 เดือน11 เดือนอยู่นะครับนี่
อืม
16 เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มจับเหลี่ยมนะครับ ควายทั่วไปเนี่ยเขาจะเริ่มจับเหลี่ยมนี่เริ่มจับเหลี่ยม คือปี4 เดือนเนาะตัวนี้
ปี4 เดือน
เขาจะเริ่มจับเหลี่ยมนะครับนี่เห็นพอดีเลยควายอายุนี้นะครับเพราะว่า ผมเคยให้ ไม่ใช่วิจัยแต่ศึกษาข้อมูลรวบรวมข้อมูลอยู่เขาควายเนี่ยจะเริ่มจับเหลี่ยมตอนปี4 เดือน นะครับ ถ้าจับเหลี่ยมแล้วเนี่ยถือว่าปี3 เดือน4 เดือนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าควายอายุน้อยๆนะครับเนี่ย อันนี้ เห็นใน โลกโซเชียลอะไรก็โกหกกันไป <laughs> ปีหนึ่งบ้าง11 เดือนบ้าง <laughs> ควายโอ๋โอ๋ตัวนี้
นะครับ
ควายลูกโอ๋ไหมเนี่ย มาแนะนำสายเลือดเลยดิ
อ่า
เออเดี๋ยวสายเลือด
ไม่ได้ละถามเสี่ยวเล่เสี่ยวเล่ไม่รู้เรื่องเลย มือน้ำอย่างเดียว
มือนะ
ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นลูกแสน
เสียอยู่ไทย
ครับแสนอุทัยเพราะว่าแม่ซื้อมาจากอุทัย
อ๋อแม่ซื้อมาจากอุทัย
ครับพี่หญิง
อ๋อลูกติดท้องมาใช่ไหม
ลูกติดมาเลยพี่ ลูกติดแม่เข้ามาพี่หญิงซื้อมาแล้วก็ยกให้เรามาเลี้ยงครับ
อืม
คือมันเป็นตัวผู้เนาะ พี่หญิงก็ยกให้มาเลี้ยงเลย
ยกให้มาเลย
ครับ
เราก็แลกแม่พันธุ์ไปตัวหนึ่ง
ใช่
น่า <laughs> จะใช่ไหม <laughs> ดู
ได้ตัวผู้ยกแม่พันธุ์ให้พี่เขาไว้
ตัวผู้ถ้ามันสวยมาดิแพงแม่พันธุ์นะ
ครับ
แต่ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาปีเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ปี4 เดือนเนาะ
ปี ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่130เท่าไหร่ดิ
ประมาณ35 36ประมาณนี้
อืม ถ้ามีคนสนใจต่อนี่ปล่อยไหมนี่ตัวนี้
<laughs> ก็ปล่อยอยู่พี่
อ๋อโทร
ในราคา
โทรมาได้เนาะ
มาถามได้
ครับ
ตามเบอร์โทรให้ที่ให้นะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาอ่ะเสี่ยวเล่กับเสี่ยวโอมายืนคู่กันนะครับนี่ ปิดคลิปแล้ว
ปิดคลิปค่ะ
อ่า
อ่า
เอาข้างนอกอยู่พี่
อ่า
อ่ะไป
จะมือ
ก็เห็นแล้วนะครับว่าอันนี้คือวัยรุ่นเนาะอายุเท่าไหร่แล้วนี่30เท่าไหร่แล้ว
ครับ
35ครับ
35
37
เป็นน้องพี่อยู่
ครับ
แต่ว่าหน้าอ่อนมากนะเป็นน้องแค่ปี2 ปีเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ควายนะครับซื้อมาตัวนี้ก็ซื้อมาแสนกว่าบาท
ครับ
แต่ตอนนี้ขายให้ล้านหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ว่าน่าจะไปกว่านี้อยู่เพราะว่า แชมป์ นครสวรรค์
ครับ
นะครับรุ่น1 2คู่สนามแรกของปีก็ได้แชมป์นะครับ
ครับ
ครับ
เจอกันที่สนามกำแพงแสน
ครับกำแพงแสนวันที่9ครับ
เจอกันทั้งชื่ออะไรตัวนี้
นางงาม
นางงามตัวนั้นน่ะ
ใบเงินครับ
ใบเงิน
ครับ
ครับ
เอ๊ะใบเงินมีชื่อควายพ่อสีแล้วนะตัวนึงเนี่ย
<laughs>
ลูกหลานชลบุรีใบเงินนี่ก็เป็นแชมป์เหมือนกันนะ
ครับ
นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มได้อยู่เนาะน้องโอเล่นะเบอร์โทรติดต่อน้องโอเล่หน่อย
ได้ครับ 095ครับ9489336
แล้วเบอร์ขอเบอร์น้องโอหน่อย
ครับ 084-135-8869ครับ
ใครอยากดูตัวเมีย ก็ผมว่าเป็นโคตรควายแหละครับนะ
<laughs>
เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยแหละรุ่นหนึ่งฟันน้ำนมกับฟันแท้หนึ่งคู่เนี่ย
ครับ
มาดูที่บ้านน้ำก้อ
ครับ
ตำบลน้ำก้ออำเภอหล่มสัก
ครับจังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ
ครับทางขึ้นทับเบิกเลยพี่
ทางคือทับเบิดเลยใครสนใจมีเห็นหมอเคมานอนรีสอร์ทใคร
ทางผ่าน <laughs>
รีสอร์ทโอไหม
แถวนี้ ไม่พี่ก็เพื่อนกัน
อ๋อ รีสอร์ทเพื่อนกัน
ครับผม
นะครับใครที่สนใจนะครับใครอยากจะมาเที่ยวภูทับเบิกก็มาชมควายสวยๆ
ครับแวะได้แวะเที่ยวแวะชมได้ครับ
นะครับแวะได้แวะเที่ยวได้ เบอร์น้องทั้งสองคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนมากครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ